สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าที่มีพร้อมส่งค่ะ วันนี้นำ Small Camera จากแบรนด์ Tory มาฝากกันบ้างดีกว่าค่ะ ตอนนี้อยากจะอธิบายแล้วก็บอกเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะคะ ว่าทำไมพี่แอมไม่ค่อยได้อัปเดตหรือว่ารีวิวสินค้าจากแบรนด์ Coach Outlet เท่าไหร่ คือโค้ชตอนนี้ราคาเขาแรงมาก ๆ นะคะ เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนก็คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ <laughs> รู้สึกว่าราคามันสูงไป จริง ๆ ค่ะ เราเป็นแม่ค้าเนี่ยเราก็เลย เอ๊ะ เดี๋ยวนำตัวอื่นมาเป็นทางเลือกบ้างดีกว่าค่ะ แบรนด์หนึ่งค่ะ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ทดลองใช้แล้วก็เปิดใจรับเขาก็คือ Tory เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งค่ะ ที่คุณภาพคุ้มราคามากๆ เมื่อเทียบกับ Material วัสดุ และก็รูปแบบรูปทรงการใช้งานของเขาตอบโจทย์ให้กับสาวๆ มากๆเลยนะคะ คาเมราใบนี้นะคะเป็นขนาด small ส่วนความสูงอยู่ที่ประมาณสัก ห้า นิ้วครึ่ง ส่วนความยาวของตัวกระเป๋าก็จะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนิดๆนะคะ เป็น Material ตรงสาย ด้านล่างจะเป็นสายโซ่นะคะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นหนัง ใช้งานในลักษณะของ cross body ได้ shoulder bag ได้ สาวๆ หลายคนถ้าอยากใช้ Camera Bag นะคะ พี่แนะนำค่ะ แบรนด์ Tory แบรนด์นี้มีหลายสีเลยค่ะ เขียวแดงชมพูดำ ถือว่าเราเปิดใจรับกับสิ่งใหม่ๆบ้างนะคะ เพราะหลายคนเนี่ยทักท้วงพี่มาว่า เฮ้ย ทำไมแบรนด์โค้ชตอนนี้ราคา ตอนนี้กับก่อนหน้านี้ทำไมราคามันต่างเหลือเกิน ก็อยากจะบอกเหตุผลไปนะคะว่าเราจะไม่เจอโค้ชในราคาเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ เขาปรับปรุงใหม่แล้วนะคะ ราคาสูงขึ้นมากๆ เพียก็เลยอยากจะหันมาแนะนำสินค้าตัวอื่นๆ ที่เรามีพร้อมส่งคุณภาพคุ้มราคา ฝากติดตาม ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ